สวัสดีค่ะ นี่มาทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ มะม่วงแช่อิ่มก็มะม่วงเก็บมาจากสวนนะคะ สวนเจ้าของเอง มะม่วงแก้ว เลือกที่ลูกที่มันแก่ๆแล้วนะคะ เอาไปดองค่ะ ดองก็ต้มน้ำเกลือนะคะ ต้มน้ำใส่เกลือให้เดือด แล้วก็ทิ้งพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บมะม่วงมาจากต้น ล้างให้สะอาด บรรจุใส่ไหใส่ถังที่เราจะดองนะคะ ก็เทน้ำ น้ำต้มที่ผสมเกลือ เกลือแกงเราเนี่ยค่ะ เกลือเม็ดนะคะ ชิมรสให้มันได้เค็มๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปให้ท่วมมะม่วง เอาถุงพลาสติกนะคะ ปิดฝาถังก่อน แล้วก็ค่อยปิดฝาอีกทีนึง อย่าให้อากาศเข้าไปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักสองเดือนค่ะ น่าจะกำลังดี หลังจากนั้นเราก็สามารถนำมารับประทานได้เลยนะคะ มะม่วงดอง แต่ถ้าเราไม่ชอบแบบดอง เราจะนำมาแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่ม เราก็มาปอกเปลือกนะคะ เหมือนที่กำลังปอกอยู่นะคะ กำลังจะทำมะม่วงแช่อิ่ม เดี๋ยวเราปอกเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กๆ ขนาดพอคำ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ต้มน้ำ พอเดือดก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำเปล่าหนึ่งลิตร ก็ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งโลนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ปล่อยให้เย็น พอเย็นแล้วเราก็หาโหลมาบรรจุมะม่วงใส่ลงไป มะม่วงที่มะม่วงดองที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็น ทิ้งไว้ประมาณสักสามวันนะคะ ให้มะม่วงมันอิ่ม อิ่มความหวาน ก็สามารถนำมารับประทานได้ หรือจะนำไปจำหน่ายก็บรรจุใส่ถุงพลาสติกให้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จวิธีการทำมะม่วงแช่อิ่ม ได้ทั้งสองแบบมะม่วงดองแล้วก็มะม่วงแช่อิ่ม